อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม XM แปด นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นกระบอกนี้ด้วยนะครับ แล้วดูดิโอ้โหแล้วเฟี้ยวจัดโอ้โหเท่เกิน เท่เกินอ่ะเท่เกินนะ เท่เกินนะ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มด้วยความรวดเร็วเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะคนดูเนาะ ผมก็จะคำนวณเพชรก่อนนะตอนนี้เพชรมีเท่าไหร่นะ สามแปดสี่สี่ เอ้ยไม่ใช่สี่สามสามดิสี่สามสามโอเค สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสามเพชรครับเราจะสุ่มครั้งแรกเลยนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปึ๊บไป ครั้งแรกพอไม่ต้องทางอื่นน่าดิยังไงโอ้โห ผมคิดว่าต้องออกสักกระบอกแน่เลยนะ อยากแบบนี้อยากเหมาแล้วอ่ะ นี่ไงมาดินี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้โห ครั้งแรกสุ่มได้มาสิบอันโอ้โห เกลือยังวะ มาดิ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าได้ปืนเลยแต่สุ่มครั้งเดียวได้ห้าอันคือคุ้มจัดอะนะครับร้อยห้าสิบเพชรทีละหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ปั๊บ สองอันยังไงอันหนึ่งถ้าได้ห้าสิบอันก็คือคุ้มๆเลยนะคนดูนะ คือคุ้มจัดอะได้สองอันอีกแหละ โอ้ยอันเดียวเอ้ยได้น้อยจังอะอันเดียว ต้องมีออกปืนแล้วแหละ ปึ๊บ อันนี้เราได้ยี่สิบแปดแล้วเราจะข้ามนะเราจะลองข้ามประมาณสามรอบนะจะข้ามสามรอบมันคือศูนย์นะคนดูเราข้ามสามรอบปุ๊บคือเราจะได้ปืนเลยต้องสักกระบอกใดกระบอกหนึ่งนี่แหละ ปึ๊บ ต้องรอรอมันรันไปก่อนรันให้มันรันไปก่อน ปึ๊บที่เผลอ เกลือเกลือวะ ไปครับไปครับ ยังไง ยังไง ยังไงข้าม เฮ้ยสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้น้อยจังวะเกลือละ นี่เริ่มเกลือละ โอ้ เยอะอยู่นะ ไป ยังไง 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 ยังไงน้อง ห้าสิบมาเปล่าห้าสิบเนี่ยเห็นไหมยังไงครับผม โอ้โห คนดูคิดว่าจะหมดกี่เพชรกันวะเนี่ย เกลือจังวะเจ็ดสิบวันละ ยังไง เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อึ๊บ ตอนนี้แปดสิบแปดอันแล้วครับยังไม่มีวีเบลห้าสิบอันออกหรือว่าปืนออกมาสักกระบอกเลยนะครับแย่ว่ะรู้สึกแย่ว่ะ ยังไงครับ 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 โอ้โห นี่แย่เลยนะครับเนี่ยคนดู นี่แย่เลยนะครับโอ้โหอันนี้ถือว่าเยอะอยู่ออกเยอะอยู่ ห้าพันแช่ออกหมดจะเยอะจังวะ มาดิ ยังไง ยังไง โอ้โห ข้าม ยังไง โอ้โห เฮ้ย ได้ห้าสิบอุ้ย นี่ไง เราได้ห้าสิบอันคนดู เฮ้ย เฮ้ย มาดิ เชี่ย อ่ะ เรามาลบเลขดูนะ เฮ้ย อย่าอย่าชวนมาดิ ใครวะ ตอนนี้เรามี เราเรามีเท่าไหร่วะสามหมื่นแปดใช่ปะ เราจะหมดกระบอกหนึ่ง เดี๋ยวเราลบดูอ่ะ สามแปดสี่สามสามลบ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งเราหมดไป หนึ่งพันสี่ร้อยใช่ปะวะ เออใช่ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสองเพชรได้กระบอกเดียวเลย เฮ้ย ได้กระบอกแดงเลย เชี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยเพชร อย่างนี้ก็สวยเลยดิ หนึ่งพันสี่ร้อยเพชร คุ้มจัด เป็นไงเขาดูว่าผมคุ้มปะ เขาดูว่าผมคุ้มไหมหนึ่งพันสี่ร้อยเพชรอ่ะ โคตรดี ดวงดีจัด
หนึ่งพันสี่ร้อยเพชรได้สีแดงเหรอ
เออเราเราดวงดีออกห้าสิบวันอ่ะ แต่เราจะไม่หยุดเท่านี้นะครับ เราจะสุ่มต่อแล้วเราจะเอาอีกกระบอกหนึ่งนะ
มัน stream หรือยัง
เราจะไปเดี๋ยวเพิ่งเราสนี่ก่อน มาดิ มาดิน้อง ยังไง เราจะสุ่มต่อนะเราจะเอาลายกระบอกนะ เราอาจจะเหมาก็ได้ มาดิ มาดิ มาดิพอเราดวงดีเราอาจจะได้ปืนแล้วเราไม่ต้องเสียเพิ่ม มาดิ มาดิ มาดิครับ โอ้โหได้ห้าสิบอันอีกแล้วอุ้ย เชี่ย ได้ห้าสิบอีกแล้ว เวอร์ มาดิ ห้าสิบอีกเดี๋ยวปะ
สีส้ม
มาดิน้อง ยังไง ยังไง รอบนี้ไม่ได้ป่ะ เฮ้ย คุ้มจัด มาดิน้อง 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 ยังไง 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 เกลือยังวะ มันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวบวกบวกเลขดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะนับผิดอ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกหนึ่งร้อย ห้าสิบ บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไอ้ว่ามีค่าสีได้ไหน
บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับหกร้อยชิ้น โอเค เราต้องสะสมหกร้อยชิ้น ไป ไปเลยครับคนดู ยังไงครับ ยังไง ยังไงครับ ไปข้าม โห รอบนี้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ป่ะ ถือว่ายังเกลืออยู่นะ โหย
รู้ต้องแปลง
มาดิน้อง ยังไงคนดู เป็นไง เอ้ย โอ้ห้าสิบไม่ออกเลย สามร้อยแล้ว เรามาครึ่งทางแล้วว่ะ ไปครับ ตึบ ตึบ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  โอ้โห ข้ามแย่จัด เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนตัวก่อน เราต้องเปลี่ยนตัวผู้หญิงมาล่อมันก่อน มันอาจจะชอบผู้หญิงก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ นี่ไงอาจจะชอบผู้หญิงก็ได้เดี๋ยวเป็นตัวผู้หญิงก่อน แล้วก็เป็นตัวผู้หญิงก่อน
Don't underestimate me.
มันชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงแน่เลยนี่ไง มันชอบผู้หญิงแน่เลย เป็นตัวละครผู้หญิงมาสุ่มกันวะเผื่อจะดวงดีไงไปเว้ย
ไม่เหลือเพื่อ
ปั๊บ มาดิ มาดิน้องยังไง
ไม่อยากคือ
มาดิ มาดิครับ มาดิครับ มาดิน้องโอ้โห
ไม่เล่น
หนึ่งอันออกรัวๆเลย เอาอีกไม่เข็ด ไม่เข็ดไม่หลาบ
เรา ตื่น
ไม่เข็ดไม่หลาบ ยังไงครับเฮ้ยคือคือถ้าที่สุ่มมาหลายๆเพชรนะคนดูคือปืนไม่ออกเลยนะออกแต่ชิ้นส่วนนะ โห
ลืมฟังเรียนแล้วลืม
ไปครับ ไปครับ
อยู่
ไปครับ โอ้ย ไปครับโอ้ยห้าสิบไม่มีเลย
ที่เล่น
ไปครับอือห้าสิบไม่มี สี่ร้อยละอีกสองร้อย ไปครับอือห้าสิบไม่มี ไปครับโอ้โหแต่ออกเยอะอยู่วะเนี่ยแต่ห้าสิบไม่มีเลย
ถ้าไงก็ตาม
ไปครับ
ข้ามไป
โอ้โหไม่ออก ออกแต่อันเดียว คือถ้าเราข้ามนี่แบบได้ของเกลือๆเนี่ย คือถ้าเราข้ามนี่ได้แต่ของเกลือๆเนี่ย มาดิ มาดิ
แต่
มาดิครับ
เลย
มาดิครับ อุ๊ย อุ๊ย โห สี่ร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ ต้องสะสมหกร้อยชิ้นอ่ะคุณนับผิดเปล่าวะเดี๋ยวขอนับอีกรอบก่อนกลัวนับผิดว่ะ
เออไม่ได้สุ่มมา
นี่ นับผิดนี่เสียผิดหมดเลยนะเว้ย ร้อยห้าสิบบวกก็ห้าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบวกร้อยยี่สิบก็เป็นหกร้อยถูกแล้วแหละไม่น่าคิดผิดละ
เท่าไหร่บวกเท่าไหร่นะ
เคยคิดเลยไม่น่าโกหกเราหรอกไปครับคนดู ยังไง ยี่สิบ ยี่สิบไม่มีแบบมีแต่สิบอันกับห้าสิบอ่ะ ขอแค่ปืนสักกระบอกอ่ะก็คือน่าจะแลกได้เลยอ่ะแต่ปืนไม่ออกเลยนะคือออกยากมาก มาดิ
ตอนแรกบอก
มาดิ
สุดท้ายก็
ออกแต่อันเดียวอ่ะ มาดิ มาดิ โหไม่ออกเลย เชยเกลือจังวะ
ไม่ทำให้
มาดิ มาดิ มาดิครับอือหือ โอ้โหเกลือจะวะคนดู เกลือจัดเลย มาดิครับ พี่ลองเอาร้อยแปดสิบคูณร้อยแปดสิบซื้อแบบเทิบไทยดิคนดู
เขาวางแผนมาด้วย
ไอ้เชี่ยเกลือจังวะแต่อันนี้มันออกอยู่แต่มันเกลืออีกหนึ่งร้อยชิ้นสุดท้าย มาดิ ใครที่ถามว่าถ้าเล่นห้องไฮอะไรอีกไหมดูก่อนนะคนดูนะดูก่อนนะ ยังไง ออกหรือเปล่า ห้าสิบมาไหมห้าสิบมาคือจบเลยนะแม่ก็ปืนออกคือจบเลยนะยังไง โหไม่ออกวะห้าสิบเลยไหม ไม่มาวะ เชี่ยเกินยังวะ มาเลยครับ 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 ปืนไม่ออกเลยนะสุ่มจนเหมาทุกกระบอกเลย แต่ปืนนี่ใจแข็งจัดอะปืนไม่ออกอะ โอ้โห มาดิ เชี่ยปืนไม่ออกเลย
เราจ้า
มาดิสามอันขอสักสิบอันนะห้าสิบก็ได้ห้าสิบมาหน่อยเว้ย ห้าสิบมาหน่อยมาดิ เกลือรออะไรอ่ะแต่ก็ถือว่าได้อยู่ห้าสิบออกสองรอบอ่ะแต่อีกรอบต่อไปไม่เห็นออกมาเลย มาดิ แปดแปดละ รอบนี้แหละ ข้าม
อะไร
เฮ้ยได้ห้าสิบหรอเอ้ยนี่ไงห้าสิบโอ้โหมาออกรอบสุดท้ายออกมาทำแป้อะไรวะแม่งเอ้ยเกินมาตั้งเยอะเลย นี่ครับ จัดไปเลยครับกระบอกแรกครับ โอ้โหสุดยอดเลยกระบอกสองครับ
แล้วน้องพี่เปิดกล้องดูเปิดกล้องดู
นี่ไง กระบอกสามครับ นี่ไง ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกกระบอกก็ได้นะแต่คือแต่เพื่อความอยากได้อะอยากมีอะเออ มาดิ
นะเดี๋ยวรอพี่
เฮีย มาจาก เอ เค นี้เรามีหมดแล้ว สกานี้เรายังไม่มีเลย
ฮะ
แลกมาให้หมด แลกมาให้หมดเลยโอ้โหนี่ก็แลกมาให้มันหมดเลย
ไม่ไม่ต้องปรับแล้วพี่ปรับแล้ว พี่ปรับเป็น
ไป เออสมองน้องก็ทำคลิปอยู่จริงครับขอบคุณคอมเมนต์ดีๆแบบนี้ผมทำคลิปอยู่นะขอบคุณที่บอกเขานะเขาไม่รู้อะไรบ้างเลยคนดูเอ้ย ดีๆคนดูขอบใจที่ตอบคอมเมนต์ให้
รู้เสร็จยัง
เออ แต่มีแต่จะสุ่มอยู่มาคนดูมา เรามาดูผลประกอบการม่อนนี่คือใครวะ
กูนี่แหละบื้อ
มาดูผลประกอบการกันดีกว่าไม่เอาไม่เอาเล่นเลย เรามาดูผลประกอบการกันดีกว่า
ลอง stream ไหมนะ
ไหนวะ เอ็ก แปด นี่ไงนี่ไง นี่ไงคนดูเรามีทุกสีเลยเรามีสีแดง แล้วก็มี up level แล้วก็มีนี่ด้วย damage หนึ่งบวก magazine อันนี้มันจะน่าน่าจะ น่าจะดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าเป็นอัตรายิงหนึ่งแล้วก็ บวกแม่นยำลบความเร็ว reload ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ไม่ค่อยได้ดีกระสุนหรอก เอ อาร์ มีตั้งห้าสิบมีตั้งสามสิบกว่านัดเนี่ย อันนี้อัตราการยิงหนึ่งบวกระยะสองลบ magazine ส่วนอันนี้เจาะเกาะสองลบระเอ้ยบวกระยะแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่ส่วนตัวผมคิดว่ากระบอกนี้ที่สุดนะ อีโวมันยิงช้า อีโวไม่ค่อยโหดหรอกมันยิงช้าแต่มันแรงก็จริงแต่มันยิงช้า อันนี้มันจะลั่นสอง
จะหัดแล้ว
ลบ magazine แต่อันนี้มันจะบวกระยะให้อันนี้คือกระบอกนี้คือดีที่สุดนะตอนนี้แล้วนะสำหรับความคิดผมนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับใครคิดไม่ตรงกันก็ไม่ว่ากันสามารถแบบพิมพ์เข้ากันมาได้นะครับพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับผม มาครับเราเกิดจะมาสุ่มสกายวิงเนี่ย นี่ครับเรายังไม่ได้สุ่มเลย
เข้ามาก่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะใครยังไม่ทำอะไรไม่ความผิดว่ะ
เอานี่ออกดีกว่า
ช่วงนะพี่ดูไอแพดอะอยากรู้สองร้อย
อะไรวะเนี่ย เอานี่ออกดีกว่า
ผิดไอ้
ไป ครั้งแรกฟรีนะครับ เอ้ยเราเราเราลืมคิดคำนวณให้เลยว่าหมดกี่เพชรอ่ะเดี๋ยวนับให้
สวัสดี
สามหมื่นแล้วก็ลบ
คนด้วยนะ
สามสองหกห้าหนึ่ง
ดูยังค่อยเข้ามา
ปึ๊บเท่ากับห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองเพชรนะครับทั้งหมดทุกกระบอกที่ผมสุ่มมาเมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ยสี่กระบอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยหมดไปทั้งหมดห้าพัน
ไม่เข้า ใครยังไม่ไลฟ์
เจ็ดร้อยแปดสิบสองนะครับก็ถือว่าเกลือไหมก็
เกมครับเกมนี้ไลฟ์
ก็เจ็บอยู่อ่ะก็เจ็บอยู่แต่ถ้ากระบอกเดียวก็หมดประมาณ
ไฮไลท์ทุกผมนะคนดูไม่ ไม่แบน
หนึ่งพันสี่ร้อยเพชรนะแต่ถ้าผมเหมามาสี่กระบอกผมหมดห้าพัน
ไม่แบนทุกอย่าง วันนี้ขอไม่แบนทุกอย่าง
ห้าพันเท่าไหร่นะ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองนะเขาดูนะตามนี้นะผม
วันนี้ขออนุญาตไม่แบนทุกอย่าง
โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มสกายวิงกันนะจ๊ะเราจะเหมากี่เพชร
ไม่คนดูดูทำไมวะ
เราจะสุ่มเลยหมุนฟรีรอบแรกถ้าคือได้ผมจะไม่สุ่มต่อเลยนะ
มาดูเขาเข้ามาฝากคนติดตามด้วยนะคุณพี่จะเปิดรหัสแล้วนะตอนนี้เปิดรหัส
เฮ้ย อื มมาเล่นลิ้นไงมาเล่นลิ้นไง
ไม่เปิดกล้องใช่ไหมถามจริงพี่เกียจเปิดอ่ะ
เตะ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 ไอ้แฮ่ เตะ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 
มาดูไหมคะจะเล่นอะไรไหมฮะ
เตะเตะแฮ่แฮ่
ไม่เปิดกล้องไม่เล่นต้องเปิดกล้องจริงๆ ตอนนี้คนดู
โอ้ยไม่ออกวะ โอ้โหไม่ถาวรเลย
สี่คน
ไปครับร้อยเก้าเก้ายังไง มาเลยหรือเปล่ามาเลยหรืออุ้ยไม่ได้แล้ว เฮ้ย ออกง่ายมาก โอ้โห
รู้ไหมคะเล่นอะไรไหมคะตอนนี้เวลานี้กี่โมงแล้ววะ
หมดกี่เพชรวะเดี๋ยวนับก่อน
เที่ยงคืน
ลบสามสอง สองแปดห้า
พี่จะเปิดรหัสแล้วนะ
หมดไปสามร้อยห้าสิบหกเพชรเองนะคนดู
พี่จะเปิดรหัส
อันนี้เราหมดไปสามร้อยห้าสิบหกเพชรเองนะไอเนี่ยเนี่ยสกายวิงเนี่ย
เนี่ยไม่ใช่หรอ
มันไม่ใช่สกายวิงนี่แต่คือถ้าเปิดตัวหรอมั้งน่าจะใช่แหละ
ยังไม่เข้ากันมาเลยอ่ะ
ถ้าเปิดตัวแหละใช่ปะวะเออเป็นท่าเปิดตัวเว้ยเนี่ยถ้าเปิดตัว
เปิดตอน สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะ
เนี่ยเวลากดมาหน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบเนี้ย
วันนี้ไม่เปิดกล้องไม่ค่อยเปิดกล้องตอนเช้า
นี่ไง เด็ดเค เทจ
มาคนัดูรหัส
ด เวอร์เลยไง
รหัสหนึ่งตัวเดียวเข้ามาเลยเลขห้องสี่หนึ่งห้าห้าหกสี่
อีกอันนึงเรายังไม่ได้สุ่มเลยไหนวะ นี่สุ่มไปแล้วอ๋อนี่ท่าเต้นท่าเต้นยังไม่ได้สุ่มเลยเนี่ย
รหัสหนึ่งตัวเดียวคนดูรหัสหนึ่งตัวเดียว
เราจะเอาสามท่าเลย
ขอแค่ไม่เลือนนะขอแค่ไม่เลือนยี่สิบคนได้เลยนะวันนี้คนดูยี่สิบคนละ
มาเลยแล้วมันจะมีให้แลกอะไรบ้างวะ มันจะมีให้แลกสามอันโอเค
ขอแค่ไม่เลือนนะคนดูรหัสหนึ่งตัวเดียวนะคะเข้ามาเลย
แล้วก็มีปืน โอเคเดี๋ยวเรานับเพชรก่อนนะ ขอท่าจะไหนไม่ได้เปิดไม่ได้แจกท่านะฮะไม่ได้แจกนะไม่ได้แจกนะ
เลขห้องสี่หนึ่งห้าห้าหกสี่สี่สองนะคนดูรหัสหนึ่งตัวเดียว
สามสองสองแปดห้า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเรามาคิดคำนวณโทเค็นก่อนว่าใช้กี่อัน
เข้ามาแล้วหนึ่งคนนะ คนดูเพียบเลยเข้ามาแล้วหนึ่งคนเห็นปะ
โทเค็นมันใช้แปดสิบบวกแปดสิบ
คนดูเข้ามาแล้วขอคนติดตามนะรหัสหนึ่งตัวเดียวนะพี่อุตส่าห์เปิดไมค์คนดูไม่เข้าบอกเปิดช้าคนดูงง
บวกห้าสิบบวกสามสิบ เท่ากับสองร้อยสี่สิบโอเค เราต้องสุ่มให้ได้ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบถ้าเราไม่สุ่มไม่ได้เท่าไหร่นะ
รหัสหนึ่งตัวเดียวนะคนดูรหัสหนึ่งตัวเดียวนะ
เริ่มต้นครั้งแรกคือเจ็ดสิบห้าเพชรนะครับคนดูเรามานำกระหน่ำ summer sale กันเลย
เลขห้องสี่ หนึ่งห้าห้าหกสี่สี่สองรหัสหนึ่งนะคนดูคนดูสามสิบคนก็เข้ามาเลย
ถึง เป็นไง เตอะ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 โอเคเกลือ
รหัสหนึ่งตัวเดียวนะคะคนดูรหัสหนึ่งตัวเดียวนะ
มาครับ
ไฮไลท์นะคะ
ยังไงครั้งที่สอง
มาดูคนดูห้าสิบคนเฮ้ยคนดูขึ้นว่ะ
ตึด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 โอ้โห
รหัสหนึ่งตัวเดีย นะคนดูเข้ามาเลย
ครั้งที่สาม
เข้ามาเลย
ยังไง
สี่หนึ่งห้าห้าหกสี่สี่สองรหัสหนึ่งนะคะ
ต้องให้ไหมต้องรอดูก่อนนะรอดูก่อนไปนึงไม่รู้เป็นท่าหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มึงคนดูเยอะมากไม่มีใคร
อย่างเกลือ ไปครับ ขออนุญาตข้ามเลยนะครับปั๊บ
ไม่เหรอ
ข้ามนะครับ
รหัสหนึ่งตัวเดียวคนดูคนดูคนดูเต้นทุกคนเลยนะคะ
ปั๊บ ข้ามนะครับ ตึ๊ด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 ชึง
รหัสหนึ่งนะรหัสหนึ่งนะเข้ามาเลยขออย่างเดียวไม่เลือนนะคะใครเลือนขออนุญาตแบน
เฮ้ยเออนี่มาเยอะละมาเยอะละ มาดิ ชึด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 
stream แค่นั้นแหละ
ชึดอือหือ
รหัสหนึ่งตัวเดียวคนดูไปทั้งสองคนด้วยนะคะ
ข้ามนะครับ ชึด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 
แล้วก็เปิดกล้องนะค่อยเปิดกล้องตอน
ชึด โอ้โห
ตอนเช้ารหัสหนึ่งตัวเดียวคนดูว่างอีกสี่ที่ค่ะว่างอีกสี่ที่นะ
สองร้อยสี่สิบนะทั้งหมดอะ เราสุ่มไปก่อน
เป็นคนดูเก้าสิบคนสู้เลยเข้าไปสอง
เกลือยังวะ
เออเดี๋ยวเช้าแบบร้อย
ยังไง เอ๊ะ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 
รหัสหนึ่งตัวเดียวว่างสี่ที่ค่ะคนดู
คือออกมาสักท่าหนึ่งก็ได้นะเว้ยเกม
เข้าเล่นก่อนเกมไปเล่นด้วยไป
วงการเกมนี้ทำร้ายเรามากเลย
แป๊บหนึ่งสอง สองด้วย รหัสหนึ่งตัวเดียวครับคนดูขออย่างเดียวไม่
อุ้ยมาแล้วท่าหนึ่งสวยเลย
เลือน
number one
นะ
ท่านี้ได้แล้วอ่ะ
ยังยัง
หยิดแค่มันชูนิ้วหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เตะเลยหยิดแค่
รหัสหนึ่งตัวเดียวนะคะคนดูว่างอีกสองที่ค่ะว่างอีกสองที่นะ
เดี๋ยวเราบวกบวกเลขก่อนแปดสิบบวกแปดสิบบวกอีกห้าสิบเท่ากับ
นะ ไม่เลือน
สองร้อยสิบโอเคเราต้องสุ่มไปสองร้อยสิบไป
ไม่รอ ไม่ไหนเอาดิ
ยังไงอุ้ยขอบคุณขวัญหน่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รหัสหนึ่งตัวเดียวคนดูครับรหัสหนึ่งตัวเดียวนะ
มาดิ มาดิน้อง
สองทับหนึ่งสองทับสองมาเชิญคนดูรายงานตัวที่ไหนได้บ้างสองทับหนึ่ง
อึอึอึอิอิอือหือ
สองทับสองโอเคมา
มาดิ ข้ามเลยนะ
สับปืนยิงได้
ข้ามเลยนะ
ไม่รอไม่สแปมครับสับปืนยิงได้นะคนดูไม่รอ
ข้ามเลยนะ เกลือจัดเลย เกลือจัดเลย ยังไงคนดู
แล้วก็แล้วก็ไม่ยิงข้ามรั้วนะคะคนดูประมาณนี้นะวันนี้คนดูแปดสิบคนด้วย
จื้อจื้อจื้ออุ้ยได้สิบอัน จะครบแหละ
ไป โอเคนะคนดูไม่ยิงข้ามรั้วนะคะวันนี้คนดูเจ็ดสิบสองคนนะ
ไปครับ จึบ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 
มีมีสามสิบบาททั้ง stream ร้อยหนึ่งร้อยบาทคนดู
เตอะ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 
สมัครฟรีไว้ได้ยี่สิบ
โอเค ขาดอีกสองชิ้น เราแลกก่อน
โอเค
มาครับ นี่ไง ถ้าถืออะไรเนี่ย แต่โอ้ยมันดอกระเบิดปะเนี่ยยัดแค่แล้วเฟี้ยวจัด นี่มันท่าดอกระเบิดอะ
สวัสดีคนดูหกสิบคนด้วยนะคะ
มาเลยดีกว่า
พอไม่เปิดกล้องแล้วมันแปลกๆ
แล้วก็เป็นท่าหมาหมาเต้นท่าหมาเต้น อ่าเดี๋ยวมาจี๊ดจ้าให้มันมากไป นี่ไงเท่จัด นี่เป็นท่าหมาเต้นนะคร
ไม่รอไม่สแนปนะคันดูสับปืนยิงได้แล้วก็ไม่ยิงข้ามรั้วไม่ยิงจากล่างขึ้นบนไม่ยิงลงล่างนะประมาณนี้
บ แล้วอีกสองอัน โอเค ครบ
ทีมเราไหวป่ะวันนี้คนดูห้าสิบคนเลยนะ
อืม โอเค คนดู เดี๋ยวก็ขอลาไปพร้อมกับท่าหมาแล้วกันนะ เห็นปะ
เวลาเป็นคอมแบบ
ท่านี้ออกอ่ะ ท่าปีก
กว่าจะได้เล่นอะนั่งงอมก่อนอะตอนเนี้ย
ท่านี้ออก กับท่า
อุ้ยแดงไม่ตาย อุ้ยเหลือง
ท่าไหนวะ ท่าปีกนกออก โอเค
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ
มาเด สำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
อุ้ยแดงเถือกเลยไงตึงจ้า
โอเค